ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษา ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
โรงเรียนบัวหลวงวิทยาคม อยู่ภายใต้การบริหารของ นายสัญญา บุญญพงศ์พิกุล ผู้อำนวยการโรงเรียน มีการบริหารงานออกเป็นสี่กลุ่มงาน งานวิชาการนำโดยนางสาว ยานิสาสอนอิน งานงบประมาณนำโดยนางสาววิภาวีบุพพันธ์ งานบุคคลนำโดยนางจารุวรรณตอนสันเทีย และงานบริหารทั่วไปนำโดยนางพรยานีคำสอน
โรงเรียนบัวหลวงวิทยาคม มีจำนวนครูและบุคลากรทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบเก้า คน จำนวนนักเรียน หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบหก คน
มีการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาที่มีความทันสมัย สอดคล้อง และเหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา ใช้กระบวนการพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียน โดยผู้เรียนมีส่วนร่วม และลงมือปฏิบัติ มีหลักสูตรตามสมรรถนะของผู้เรียน หลักสูตรทางด้านภาษา แบ่งเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาจีน และภาษาญี่ปุ่น หลักสูตรเทคโนโลยี ดนตรี การงานอาชีพ หลักสูตรกีฬา และอะคาเดมี่
มีการออกแบบและส่งเสริมพัฒนาการเรียนรู้ เน้นให้นักเรียนลงมือปฏิบัติ โดยเปลี่ยนบทบาทผู้สอนเป็นผู้เอื้ออำนวย หรือผู้ให้คำปรึกษา และให้ผู้เรียนเป็นศูนย์กลางของการเรียนรู้ผ่านการคิด วิเคราะห์ ตั้งคำถาม อ่าน เขียน และลงมือทำกิจกรรมจริง
โดยมีการวัดและประเมินผลที่หลากหลาย ตรงกับตัวชี้วัด และสอดคล้องกับผลลัพธ์การเรียนรู้
โรงเรียนมีการดำเนินการส่งเสริมสนับสนุน และพัฒนาระบบงานประกันคุณภาพภายใน และการประเมินคุณภาพภายนอกอย่างมีคุณภาพ สอดคล้องกับมาตรฐานการประเมิน มีการดำเนินการการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษาของสถานศึกษา จากหน่วยงานต้นสังกัดอย่างต่อเนื่องและมีคุณภาพ รวมถึงมีการนิเทศติดตามของสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ และส่งเสริมพัฒนาการใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษา และสื่อที่หลากหลายในการจัดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ
ส่งผลให้เกิดการจัดการศึกษาที่มีคุณภาพด้านครู คุณภาพด้านผู้เรียน และคุณภาพด้านสถานศึกษา
จากวิสัยทัศน์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์พื้นที่คุณภาพ สิ่งแวดล้อมดี สร้างคนดีมีความสุข โรงเรียนได้ดำเนินการปลูกฝังคุณธรรม โดยมีกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อส่งเสริมค่านิยมหลักของสถานศึกษาที่ชัดเจน มีโครงการต่างๆ ที่ส่งเสริมระบบสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีในสถานศึกษา ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนยอดเยี่ยม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และ สองพันห้าร้ หกสิบแปด โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมต่างๆ ที่หลากหลาย เพื่อส่งเสริมความถนัดและความสนใจของผู้เรียน ทั้งด้านดนตรี ด้านกีฬา และด้านศิลปะ โรงเรียนมีโครงการจัดการพื้นที่สีเขียว หรือสวนเรียนรู้ให้เกิดความร่มรื่น สวยงาม เหมาะแก่การจัดการเรียนรู้ มีการจัดการเรียนรู้ด้านอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โดยบูรณาการเข้ากับกิจกรรมการเรียนรู้ มีโครงการคัดแยกขยะที่ชัดเจน และนำขยะไปใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ส่งผลให้เกิดพื้นที่คุณภาพ สิ่งแวดล้อมดี สร้างคนดี มีความสุข